ด้วยความดูคลิปนิกกี้มาเยอะ เด็กบางคนไปบีบบังคับให้พ่อแม่มาคุย แล้วก็ไปด่าพ่อแม่ว่าพ่อแม่ผิด พ่อแม่ควรจะมาคุยนะ อยากให้มาคุยพร้อมกันเลยสามคน พ่อแม่บางคนไม่ได้เห็นความผิดของตัวเองขนาดนั้น แล้วคุณไปถึงคุณก็บอกว่าแม่ผิดแบบนี้ พ่อผิดแบบนี้ พ่อต้องมาคุยนะ เขาก็ด่าซ้ำดิ กูเลี้ยงของกูมา มึงจะมาบอกว่ากูอย่างนี้ได้ยังไง ต้องให้กูกราบตีนมึงเลยไหม กูก็ผิดพลาดตอนนั้น แล้วตอนนี้มันก็จบไปแล้วไหม อดีตก็คืออดีต จะขุดขึ้นมาทำไม เด็กก็แบบก็อดีตก็ทำให้ผมเป็นคนอย่างเงี้ย แล้วผมก็ไม่เปลี่ยนตัวเองไม่ได้อยู่เนี่ย เคสที่พูดอยู่นี่คือเรื่องจริงหมดเลยนะ น้องมาเล่าให้นิกกี้ฟังว่าโดนพ่อแม่ด่าซ้ำ แล้วทำไมคุณไม่โทรมาคุยกับนิกกี้แล้วจบที่ตัวเราล่ะ เปลี่ยนที่ตัวเราดิ อะไรที่ทำให้พ่อแม่ทำมา มาแก้กับนิกกี้ดิ ไม่ต้องไปแก้กับเขา แก้ที่ตัวเรา เราเริ่มใหม่ได้จากตัวเรา อะไรที่ติดนิกกี้ดีดออกให้ เขี่ยออกให้ แล้วตัวเองมาคุยก่อน ไม่ใช่ไปเอาพ่อแม่ไปบังคับให้เขาเข้าใจเรา ตลกดีเนาะ